เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟัง ที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้ตุป่อสิงห์ วัดพระพุทธบาทธรรมป่าไผ่ จะมาเล่าต่อ ประวัติองค์สมเด็จโต ให้ฟังเนอ คราวที่แล้วมาถึง คาถาขององค์หลวงปู่วงเนาะ ลูกหลานจำได้หรือยังจ้า เจ้าป่อในแม่ไผ่ใครได้ก็จดเอาจำเอาเนอคาถาองค์หลวงปู่วง เปิ้นสอนให้ลูกให้หลานไปเมตตาภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ถึงวันถึงวัน จะเป็นที่ มหา อาจุนคือว่า <laughs> คือจะมีคนฮักคนหุ่ม มีคนมาช่วยสร้างวัดแปลงวายนะ จะมีคน สมกะสมกีก็ดีเนาะ คาถาองค์หลวงปู่ว่า มะอะอุเมตตามหาจนาสปะสิเนหังปูจิตังสปะสุขังมหาลาภัง วะทันตุมังสปะโกทังวินาเสติสิทธิสิเนหังนิรันตรังปิยังมะมะ เออถ้าจำยังไม่ได้ก็ ลูกศิษย์ ขององค์หลวงปู่ครูบาเจ้านะวัดใดเพิ่นได้ก็กู้วัดเนอ และในหนังสือคำสอนของครูบาเจ้าเพิ่นก็เขียนบอกไว้เนอ พอเตอะครูบาเจ้าเฮาเนาะตะ คนหักคนหุ่มหมอกใดคนเริ่มใส่หมกใดเนาะ พอเปิ้นสร้างพระเจดีย์ชเวดากองจำลองเนาะ โอ้โห พระเจดีย์ชเวดากองแห่งประเทศไทยนะใหญ่หมอกใด เปิ้นยังทำได้แล้วเนาะโถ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  ปฏิม่วนอกม่วนใจเนาะหันมาได้ก็ชื่นอกชื่นใจเนาะ อ่านอกจาก เมตตามหานิยมแล้วนะ องค์สมเด็จโตยังมีคาถาสะกดคนให้สัตว์ให้และคาถาพระนารายณ์แปลงรูป แถมด้วยนะ พระนารายณ์แปลงรูปนี่ถ้าครูบาเจ้าเพิ่นภาวนาแล้ว คอยจำบ่ได้ว่าไว้นี่ใครฮื้อดำกะใครฮื้อขาวกะใครฮื้อเหมือนไผ่ก็ได้หมดว่า ใครฮื้อใหญ่กะใครฮื้อน้อยกะคาถาบทนี้อยู่ในอิติปิโสแปดทิศนั่นเนอใครได้ฤทธิ์ ก็ อดใจแท้เอาเนาะ ตั้งแน่บุญยังบอกคืนนะตอนนี้ เล่าไปตามเนื้อเรื่องก่อนเนาะ บัดนี้ตัวพ่อก็เท่า นักแล้ว ก็จะขอฝากคาถาไว้ให้ลูกให้หลานเนาะแถมสัก บทสองบทดีก้าหา เอาบ่ อันดับต่อไปนี่ก็เป็นคาถาปกาตนนะ คำว่าปกาตนก็คือปกา ที่ไปที่ไหนไปคนเดียวอ่ะฉายเดียวนะนี่ ไปรอดมารอดมันมีอันตรายอะไรนะ สมเตือกับไปคนเดียวนี่ ปิ้นปลอดภัยกว่าไปโดยหมู่ทั้งหลายวะนี่ มาเชื่อก็ลองถามไป หมู่อัน พี่น้องบ้านป่าไผ่เฮาก็ได้เนาะหมู่ที่เป็นล้นเดอะนะ <laughs> เป็นพ่อหอเพื่อนนะ เคยมีลูกหลานบ้านป่าไผ่มาอู้ทุกปอว่า ไปเจ้าหมู่ไปโดยเจ้าหมู่นะ มันขี้มีเรื่องทุกปอ เดี๋ยวก็ตีคนนั้นเดี๋ยวก็ตีคนนั้นเขาไปก่อเรื่องเขามาช่วยก็บ่ได้มันเป็นหมู่เดียวกันนะ ช่วยเขาก็เปลืองตัวเนี่ยเขาเดี๋ยวก็เจ็บย้อนเขานะเนี่ย เอาไปที่ไหนไปคนเดียว ผีบอกว่าห้าบ่จับนะวะสบายสบายนะอ่าสำหรับคาถาปกาโตนนะเพื่อคือว่านะโมตัสสะสามหนกันเนอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยคือว่าสามหน นึกถึง พระพุทธรูปนะ ขอบารมีองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณพ่อคุณแม่ปกปักรักษาอยู่ดีมีสุขไปดีมาดีมีโชคมีลาภนะ นึกถึงพระพุทธรูปเออเป็นองค์ใหญ่ๆนะ ใหญ่เท่าใด ก็ดีอันเนาะถ้าใหญ่ครอบบ้านครอบเมืองนั้นได้ก็ ซ้ำดีเนอะ ถ้านึกได้ยังรู้สึกว่าองค์พระพุทธรูปของเรานะ เป็นใหญ่กว่าโลกนี้นะ อายา โลกนี้ น้อยน้อยหมกหัวมือมือแต่องค์พระเจ้าใหญ่เหลือโลกโอ้ ครอบได้หมดนะเออ เฮาก็ดีโลกนี้ก็ดีนะ เออไม่ใหญ่เท่าองค์พระพุทธเจ้าเนอะ เมื่อเพิ่นครอบลงมาแล้วก็เพื่ออธิษฐานว่านะคนให้คนขาดคนที่หมดดีทั้งหลายในบ้านนี้เมืองนี้นะอย่าได้มาข่มเหงเต่งแป้นะอย่าได้มาเบียดเบียนข้าพเจ้าเนอะ ขออานุภาพขององค์พระพุทธเจ้า อ่าปกเกล้าปกเกศของข้าพเจ้าไปดีมาดีมีความสุข หิมากล้าขึ้นมีคนฮักคนเอ็นดูเหมือนพี่เหมือนน้องเนอะนะแล้วภาวนานะ อ่า สมมติว่าจะไปเมืองเชียงใหม่เนาะเพื่อก็คือภาวนาว่า เชียงใหม่โจลังปันทางปิติอิ เมืองเชียงใหม่โจลังปันทางปิติอิถ้าจะไปเชียงไฮ้ก็คือภาวนาว่า เมืองเชียงไฮ้โจลังปันทางปิติอิ เมืองเชียงไฮ้โจลัง ปันทางปิติอิถ้าจะไปจังหวัดละปูนก็ภาวนาว่า เมืองละปูนโจลังปันทางปิติอิเมืองละปูนโจลังปันทางปิติอิเนี่ยถ้ากลัวผีด้วยก็ห้ามไปทางผีด้วยนะ <laughs> เออผีกะผีเข็นผีเย็นผียักษ์เนาะผีเชื่อวัดเชื่อวาผีเชื่อบ้านเชื่อเมืองทั้งหลายขอแผ่เมตตาเนิ่มโมทนาเอาบุญนะ ไปนี่ขอปันจกปันป้อนให้อยู่ดีมีสุขแน่ คาถาบทนี้นะไปคนเดียวเนอะ มาเป็นสังเนอมนุษย์อมนุษย์สัตว์ติสัน ก็บอกกระทำลายเอาได้เนอะ ถ้ามีแล้วบ่เอาไปบ่เอามาใช้นะก็เหมือนมีข้าวแล้วเราไม่ได้กินนะ มันก็บ่อิ่มเนอะถ้านึกถึงองค์พระพุทธรูปเจ้านะ เมื่อเป็นองค์ใหญ่ๆว่าได้นะก็คือนึกว่ามีแสงสว่างจากองค์พระไปปกบ้านนั้นเมืองนั้นนะ นึกคือบ้านนั้นเมืองนั้นขาว เนอะสว่างเนอะเหมือนเราเอาอัน สีขาวไปตาก็มีแสงพระอาทิตย์ส่องเข้าไปให้มันแจ้งแจ้งละแจ้งลึงนะ อ่าเมื่ออายุสามเณรโตได้สิบห้าปีเป็นหนุ่มรูปหล่อไป มีสาวๆมาเมาหลายหลายว่ะ สามเณรโตเนี่ยเพื่อนก็มีศีลมีธรรมเนาะเป็น ผู้ที่มีกรรมฐานมั่นเที่ยงนะรักษาตัวได้ ทำให้สาวๆน่ะน้ำตาย้อยไปหลายๆเนาะ บัดเดี๋ยวนี้เปิ้น สร้างเป็นหนังซีดีแล้วนะสาวที่มาให้สองหน้าองค์สมเด็จโต โอ้งามขนาดนั้นนี่ แต่ผู้เรา จำมาได้เนอะบ่รู้ว่าชื่อว่าจะได้เนาะผู้แสดงชื่อเพิ่นนั่นนะบ่รู้ว่าจะได้ ทุกพ่อก็รู้จักกะดาราสมัยทุกพ่อปูนนะ อ่า รู้จักสมัยเดียวกันนะ มีสมบัติเมธานีกะเนาะ อ่า อารัญญานามวงกะเนาะ อ่า เมตตาหลงรัตกะปริยา <laughs> นี่นะเออเนี่ย อืมเดี๋ยวนี้สักพ่องบางผู้บางคนก็ตายไปแล้วเนาะเออถ้ายังอยู่ก็บ่งามเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ <laughs> ปากก็แวมเหมือนตักปากตะแก่ง ยิ้มปาก ย้อยแดง <coughs> ลงสองปังข้างนะโอ้หาตังงามมาได้แล้วเนาะเท่าแก่ สลัมชราบางคนก็หูหนา ตา ฟางไปแล้วเนาะเนี่ย แต่ว่าตามความจริงนะ ลูกหลานที่รักทั้งหลาย เฮาหูจักดาราเฮาเมาดาราเนี่ยมันดีเนอะ เสียเปรียบนะ เฮาไปซื้อพ่อเขานะเสี่ยงสตางค์คู่ค้างนะ <coughs> ไปปากกา <coughs> เฮาหูจักเขาเขาหูจักเฮานี่กันเนาะ เอาหูจักเปิ้นหมด แต่เปิ้นหูจักเฮาสักคนเนาะ ทีนี้สมมุติว่าเฮาไปปะเขา เขาไปขอ กินข้าวเขาได้วะ เขาไปขอยืมสตางค์เขาได้วะ มันบ่ได้นะ เฮามาหูจักบ้านเดียวกันบ้านเหนือบ้านใต้กันพี่น้องกันเนี่ยนะ อัลลา ปะกันมาได้ก่อนยิ้มใส่กันม่วนนะ สบายอกสบายใจนะ ไปกินข้าวด้วยกันก็ได้ไปนอนด้วยกันก็ได้ ไปยืมสตางค์ก็ได้ เพื่อนฮัก มิตรฮักทั้งหลายเนี่ยนะ แล้วเฮาดีต่อเพื่อนเพื่อนก็ดีต่อเฮาเนี่ยซ้ำพ่องเนี่ยดียิ่งกว่าพี่กว่าน้องก็มีนะ สำหรับดารงดารานะดาราหนัง ดาราฟุตบอลดารา ห้องเพลงเนี่ยนะ เออแฟนเปิ้นนักเนอะจะไป ตีมือภาคเดียวเนอะ เออมันบัดดังนะ เมาเปิ้นข้างเดียวเนี่ย อืม มันเสียเวลาเวลาเนาะ เอาหัวใจไปไว้ที่ ดาราเนี่ยเออ หัวใจจะเป็นขี้เมี่ยงมาได้นะเสียเวลาทำมาหากิน เสียเวลา อ่าสปะสเปดเนาะโอ้ ขอให้ลูกหลาน ตั้งสติให้ดีเนอะ อ่าจะไปเมาดาราเนอะจะไปหลงดาราเนอะ โยมทั้งหลายที่เป็นพ่อหอแม่เฮือนแล้วนะ ก็จะไป เมาเนอะพระเอกนางเอกแท้ๆก็อยู่ที่เฮือนเฮานี่แหละนะ ช่วยกันหิกันหาสามัคคีกันเนาะมีพระไตรรัตน์เป็นที่พึ่ง มันลำพึงถึงความตาย ศีลห้าไม่ให้ขาดหายชาตินี้ถ้าตายขอไปนิพพานเนี่ยก็ถามบทนี้ก็ดีนะ ถ้าทำได้ครบถ้วนแล้วนะ ครอบครัวเราจะมีแต่ความสุขสดชื่น น่ารื่นรมยินดีแต่แต่เนอจำไว้เนอ มีพระไตรรัตน์เป็นที่พึ่ง มันลำพึงถึงความตาย ศีลห้าไม่ให้ขาดหายชาตินี้ถ้าตายขอไปนิพพานแห่งเดียวนะ บ่ใช่ต้องเฉยๆนะ เอาเข้ามาใส่อกใส่ใจไว้กายวาจาใจมีพระไตรรัตน์เป็นสรณะที่พึ่งอันถาวร รักษาศีลได้สะอาดบริสุทธิ์บ่ผิดศีลเองบ่ใจคนอื่นผิดศีล หานคนอื่นผิดศีลก็บ่ยินดีโดย ตัดความหลงด้วยการพิจารณาว่าเราเกิดมาแล้วตายแน่ความตายเป็นของมั่นของเที่ยง ร่างกายเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยงมันบ่ใช่ของเฮาเนอะ ถ้าตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดทุกข์บ่เหือดบ่หาย ตายคราวนี้ของปณิพานทีเดียวที่มันบ่เกิดบ่แก่บ่ป่วยบ่ตายพุ่นเนอะลูกหลานที่รักทั้งหลายจำไว้นะ มีพระไตรรัตน์เป็นที่จ้างที่เปิ้ง แล้วก็มันลำพึงถึงความตาย ศีล รักษาจะเพิ่มมันขาดมันหายจากนี้ถ้าตายก็ไปนิพพานกันตึงหมดตึงเสี่ยงเน้อจะพ้นทุกข์นะ เมื่อองค์สมเด็จโตอายุได้สิบห้าปี ครูบาเจ้าหมดความรู้ที่จะสอนแล้วไว้ สามเณรโตก็ยังอยากเรียนอยู่นะ อ่าแต่ว่า ครูบาอาจารย์ก็หันตัวเนาะเพราะสามเณรโตนั้นเรียนเก่งจริงๆถ้าจะไปอยู่ที่อื่นก็หมดห่วงเพราะคิดว่าสามเณรโตเป็นคนฉลาดเข้ากับคนทุกคน และทุกสถานที่ได้ อ่าทั้งท่านตาท่านยายครูบาอาจารย์และ ท่านแม่ และสามเณรโตก็เห็นสมควรที่จะ ไปเรียนต่อ อ่าทั้ง พระไตรปิฎกและพระวิสุทธิมรรค ของวัดใหญ่ที่จังหวัดพิจิตรนั่นนะถูกไฟเผาในสมัยเกิดสงครามใหญ่ไทยรบกับพม่า ครั้งหนึ่งแถมครั้งหนึ่งก็เมื่อด้านสังฆราชเรืองตั้งตนเป็นกษัตริย์ขึ้นมาก็มีพวกโจรเขาปล้นวัดใหญ่นั่น ได้ทำลายทรัพย์สินไปสิ้นครูบาเจ้าปรึกษากันว่าจะส่งสามเณรโตไปอยู่ที่เมืองชัยนาท กับครูบาเจ้าแถมตนหนึ่งที่เปิ้นหูจักชอบพอกันดีนั่น ฝ่ายท่านตาท่านยายท่านแม่ถึงแม้จะรักแสนรัก ห่วงแสนห่วงแต่เพื่ออนาคตก็จำใจจำจากนำสามเณรโตไปส่ง ไปในเรือเปิดนะลอนแรมไปตามลำน้ำได้สองคืนแล้ว คืนที่สามก็ถึงวัดที่จะไปแล้ว แต่ถึงดึกลำไปไว้เปิ้นหลับเปิ้นนอนกันหมดแล้ว ก็เลยอากาศนอนอยู่ที่เรือนั่นอากาศมันก็เย็นสบายดีเจนลำเนาะ เออก็เลยรับ กันจนพอ แจ้งละแจ้งลืงแล้วนะ จึงจะตื่นชาวบ้านบางคน เปิ้นก็ลงมาตักน้ำบางคนก็ลงมาอาบน้ำ มีคนคนหนึ่ง ในลำเรือนั่นนะมานอนเอาหัว เกยออกไปใกล้น้ำลำไปเนาะ สิ่งที่บ่คาดฝันก็เกิดขึ้นคือว่ามีจระเข้ใหญ่นะจระเข้ตัวหนึ่งนะ ว่ายลี่ลี่เข้ามาเนาะตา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  มันว่าหวานกูละเว้ย <laughs> มันจะคบหัวใจคนนั้นนะเนี่ยคนที่อยู่ข้างแม่น้ำหันใส่ก็ฟังเอิ้นเนาะตกอกตกใจนะจะเข้จะเข้จะคบหัวนะ จะเข้จะคบหัวนะ จะเข้มาเนอะจะเข้มาเนอะเสียงดังลั่นไปหมดว่ะเพื่อนของพ่อชายที่นอนอยู่ข้างๆได้ยินเสียงก็ฟังลุก ขึ้นมาหันจะเข้ใกล้ๆจะงับเอา หัวเปื้อนอย่างนั้นก็เลยกำแข็งเปื้อนลากออกมาพ้นจากปากจระเข้ไปเส้นยาแดงผ่าแปดวะไอ้ยา อะไรล่ะเฮ้ยเนาะจระเข้ก็โมโหนะที่มาได้เหยื่อนะ ว่ายฟาดหัวฟาดหางต้มร่ำต้มร่ำนะมันไม่ยอม อ่าจะไปที่ไหนไข่ถล่มเรือนะ มันจะจมเรือทั้งลำอ่ะเนาะกำกึดมันใหญ่ขนาดนั้นนะมันจะกินทั้งคณะเลยนะสามเณรโตได้ยินเสียงผิดสังเกตก็ออกมาพอเนาะ อ๋อโหพอหันจระเข้ดุมาทำกิริยาอย่างนั้นจึงได้จวดคาถามหาจังงังนะที่ได้เขียนมาจาก ครูบาเจ้าคนนะ ไอ้ยา ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ปรากฏอัศจรรย์ขนาดว่า จระเข้นะพอถูกมือจี้ เข้ามาอย่างนั้นนะ เหมือนขี้เพิ่งถูกลนไฟว่ะอ่อนอลอป้อแป้ไป แงะซ้ายแงะขวาแล้วก็ค่อยๆก้มหัว จมน้ำอำลาจากไปนี่ที่ใต้น้ำนั้นนะเมื่อจระเข้มานั่นนะโอ้โหแม่ยิง <laughs> ที่กำลังอาบน้ำอยู่แล้วนะ ฟังโลดขึ้นแต่ฟังว่าโอ้ตาตาตาสิ้นรุดหายไปหมดอ่ะเหลือก็ตัวร่อนจ้อนไปนุ่งลมห่มฟ้านะถ้าข้างจะหลายคนฟังเนาะ ปึขึ้นบนเราฟัง <laughs> สดไปเปียกบ้านนะสั่นงงงงกอยู่ในบ้านนะแต่ว่าคนที่อันอยู่ในเรือนะ ปัจจัยบางคนนะก็ชอบอกชอบไหวหัวเราะกันว่าอ่านะ อ่าลูกหลานที่รักทั้งหลาย เรื่องคนมาเก่าอาบน้ำเลยนะ ใครใครหูเรื่องก็จ้า ถ้าใครหูจะอู้ให้ฟังนะ คือว่าทุกพ่อนี่มันเป็นคน อ่า รุ่น เก่าก็บ่ใช่รุ่นใหม่ก็บ่เชิงนะคือรุ่นเก่า ก็ตันหูตันหันอยู่นะ อ่าสมัยเมื่อ อีวอกอีก้างนางนีเนาะเสือโคร่งเสือเหลืองหมีกาจ้างกายังมีอยู่ในป่านะก็ตันหูตันหันไง จิ้น เสือจิ้นหมีจิ้นจ้างได้กินหมด <laughs> เขาไปยิงมาเออเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาไปยิงมาเนี่ยนะเออนี่แต่ว่า <coughs> เขาอู้เรื่อง คนบ่เก่าอาบน้ำเนาะ เออสมัยก่อนปู้นะที่อาบน้ำที่บ้านไผ่บ้านมันอย่างสมัยนี้นะมันบ่มีเนาะ พอตะวันแรงใกล้จะค่ำ ปิกจากการจากงานมาแล้วนะคนตึงบ้านก็พากันไปที่แม่น้ำมานะโอ้ ไปหันหมดละ บอกว่าป่อใจแม่ยิงเนาะละอ่อนตอนแต่นนะ ถ้าป่อใจที่ป่อใจละอ่อนแล้วนะเปิ้นก็นุ่งเตี่ยวหม้อห้อมเนาะ อ่ามีสายห้างจุดเอวอย่างนะ มีปอกเอว บางคนก็เป็นปอกเอวหวายบางคนก็ปนเป็นปอกเอวอย่างหมูเนาะ จำมาได้นะผมเรื่องปอกเอวนะเปิ้นก็เอาปอกเอวออกแล้วก็ เอามือ ซุกเข้าไปในวางขานะ <laughs> กำของลับของพ่อใจนั้นไว้นะนี่ แล้วก็ เอาเตี่ยว <coughs> ออกเมื่อออกเตี่ยวแล้วก็เอาสองมือนี่นะกุ้มนะ เอาอุ้มเอา กุ้มก้าของเรานะเส้นขนนะปะเท่า เออซ้ำพ่อก็นักซ้ำพ่อก็น้อยเนาะ มาถึงปล่อย <laughs> ออกไปเต็มเป่านะ <coughs> คนใด ห่างกายเป็นอย่างใดดำกาขาวกาเนาะถึงบอกปกบอกปิดกันแล้วนะปุ่มก็ของเราเตียวลงน้ำไปจอม จอมจอม ที่บ้านป้าพ่อยที่จะเป็นอันก็จ้าแต่ที่บ้านทุกพ่อนะเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> พอลงไป เลิกได้ที่ พอสมควรแล้วนะมาหันอาวุธประจำกายแล้วนะเพิ่นก็อาบน้ำ อันดับแรกก็เอามือกอบน้ำใส่ปากเนาะเอานิ้วมือทาถูทาถูนะแทนยาสีฟันนะ บ้วนน้ำทิ้งสักสองสามเตื้อก็เอาตัวลงจุ่มน้ำเอามือวักน้ำล้างหน้าล้างตาเนาะ แล้วก็ เอามาล้างหัวเนาะถือถูเนื้อถูตัว มาเมินมาเมินเหมือนมาเดียวนะ เออสักสองสามนาทีก็ปากันอุ้มของดีเดินจ้อม จ้อมจ้อม เพื่อมานุ่งเตี่ยวเนาะ <coughs> ผ้าเช็ดตัวก็บ่มีวะเอามือลูบซ้ายลูบขวา <laughs> เปิดบ้านไผ่บ้านมันเนาะส่วนแม่ยิงทั้งหลายนะเออ พอมีนมสวดขึ้นมาแล้วนะเป็น <coughs> เป็นห้างเป็นสาวขึ้นมาเพื่อนก็แก้เสื้อออกโมดวะนะเออเราอ่อนนมทั้งหลาย <coughs> จะไปคิดจะนั่นนะไม่ใช่จะว่าจะหันนมเปิ้นนะมันหันเนาะ เปิ้นเอาสิ้นขึ้นมา เอาปอกแอวเอาสายห้างนะ ออกก่อนของแม่ยิงนี่เป็นปอกแอวเงินเนอะปอกแอวเงินปอกแอวเกอเนาะท่อเป็นลวดลายต่างๆนานานะ อ่าเปิ้นก็เอาสิ้นขึ้นมานุ่งถึงเพียงอกก่อนนะ แล้วก็ แก้เสื้อ ตืดเสื้อออกไปไว้นะ <coughs> ทีนี้ก็ <coughs> เอาปัก กาบแน่ เอาแบบกาบสิ้นนะ ตางบนนะตางลุ่มก็ เอามือไว้ ตั้งสองนะติ้วสิ้นไว้ ตั้งสองข้าง แล้วก็ยกสูงขึ้นสูงขึ้นตาม น้ำที่เราเดินลงไปนะอ่ายกสูงขึ้นตัวน้อยตัวน้อยพอให้พ้นน้ำ น้ำบ่ได้เปียกสิ้นไว้ พอถึงที่เลิกพอสมควรแล้วเปิ้นก็เอาตัว จะล่ำลงไปในน้ำนะ สองมือก็ตะลบสิ้นขึ้นเคียนหัวแป๊บแป๊บแป๊บ บัดตันหันดีสักคำนะนี่ แป๊บเดียวอ่ะส่วนปัจจัยนั้นอ๋อ หันหมดละหมดเรื่องเนาะ เว้นแต่ของที่อยู่ในโป้งมือตัวอ่านนะ บ่มีสบู่นะบ่มียาสีฟันแชมพูแชมเพอนะลูกหลานเฮ้ยมันบ่มีเหมือนสมัยนี้นะยังยังยังนักก็เอามาจิ้มเคี้ยวเนาะ อืม เมินเมินก็ อ่าสระผมเหี่ยเตื้องเนาะ ก็หันเปิ้นเอาหน่วยมาขูดนะมาต้มเนาะอ่าส้มป่อยกาเนี่ยนะเปิ้นจะเอามา ฟอกหัวดำหัวเนาะ ซักผ้าก็หน่วยบะซักกาเกลือปลาเข้ากาน้ำด่างกานะเปิ้นเอาซักผ้านะ ทุกพ่อก็ยังเคยใจเดี๋ยวเพิ่นอยู่นะ เอาหมกเอาหน่วยบะซักมาตุบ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 เป็นฟองน้อยเดียวอ่ะอ่า มาซักผ้าเมินเมินมาก็มี สบู่ลายพดมาเนาะ ผงซักฟอกเนี่ยพดมาประมาณปีสองพันห้าร้อย เก้าสิบ เจ็ด เก้าสิบแปดเนี่ยนะเปิ้นเอาหนังกลางแปลงมาฉายไว้ตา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  มาโฆษณา ขาย ขายผงซักฟอกเอากระมังมาเอาน้ำเข้าใส่ เอามือเข้ากวนกวนกวนให้มันฟองสูงขึ้นสูงขึ้นโฆษณาเนาะว่าเออประเดี๋ยวนี้นะ หมดสมัยแล้วเนอะบ่ต้องใจบ่ซักบ่ต้องใจเกลือพระเข้าแล้วมาซื้อเอาผงนี่ไปใจเนอะเอาซักผ้าสบายสะอาด ขาวนวลดีเนอะว่านะ บ่แต่ละคนรุ่มก่อนซื้อไว้ นานสมัยก่อนนี่ซักผ้าบ่ได้เสี่ยงสตางค์เนาะสมัยนี้ตลอดถึงทุกวันนี้เราต้องซื้อผงซักฟอกมาใจเนาะเอ๊จะอู้ต่อพอเวลาก็หมดแล้วแต่ ก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่คุณตนะศีลภาวนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ทั่วทั้งจักรวาลจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ฟัง ที่รักทั้งหลายทุกทั่วหน้าและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุทุกทุกท่านและผู้เอื้ออารีให้เสียงธรรมะได้มาสู่หูท่านทั้งหลายทุกทั่วหน้าจงประสบแต่ความสุขสดชื่นสมหวัง ทุกทั่วหน้าตลอดไป ตลอดตอดเต้าขลอดพระนิพพานเนอขอเจริญพร